ลาภเจริญรุ่งเรืองมาแก่ผู้สวมใส่นะคะ เส้นผ่าศูนย์กลาง 22 เซนเท่ากับเบอร์อะไรครับ 22 นะคะ ลูกค้าค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าดูไซส์ให้นะ โอเคค่ะ ถ้าลูกค้าว่าได้จะใส่ประมาณไซส์ 70 71 นะคะ ลูกค้านะ ไซส์ 70 71 ประมาณนี้เลยนะคะ ลูกค้านะ 22 นะ 70 71 ประมาณนี้ลูกค้าใส่ได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าเตรียมสินค้าให้นะ โอเคค่ะสำหรับมังกรวงนี้นะคะ เขียวเหนียวซับร่ำรวยมั่งคั่ง เงินทองไหลมาเทมานะ วงนี้จะอยู่ในตะกร้าที่ 5 หมายเลขการสั่งซื้อหมายเลข 3 ค่ะ ตะกร้าที่ 5 หมายเลข 3 วงนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวของคุณพี่แม่ค้าเตรียมสินค้าให้เนาะไซส์ 70 หรือว่า 71 นะคะ ต่อไปค่ะนี่เลย แม่ค้านะคะจะมาเปิดเป็นแหวนนะ ทรงกระบอกกันบ้างเนาะลูกค้า วงนี้เลยค่ะ วงนี้นะคะจะเป็นสีเทาดำนะคะ ไซส์แหวนจะอยู่ที่